ครับผมก็สวัสดีนักเรียนทุกคนวันนี้เราจะมาเรียน ทักษะในกีฬาบาสเกตบอลนะครับนั่นก็คือการรับส่งลูกบาสเกตบอลนะครับก็จะมีทั้งหมดสามรูปแบบก็คือหนึ่งการรับส่งลูกสองมือระดับอกสองการรับส่งลูกสองมือกระดอนพื้นแล้วก็สามการรับส่งลูกสองมือเหนือศีรษะนะครับจะเป็นยังไงไปดูกัน
Okay.
โอเคก็มาเรียงลำดับกันตั้งแต่หนึ่งนะหนึ่งจะเป็นยังไงเริ่มจากท่ายืนเตรียมพร้อมยืนเตรียมพร้อมมือสัมผัสลูกบอลแบบที่ครูบอกไปนะ ครับเวลาเราจับลูกบาสเกตบอลนะจะไม่ใช้ฝ่ามือเนี่ยไปสัมผัสลูกเลยนะทุกครั้งทุกท่าเลยจะไม่มีการเอาฝ่ามือไปสัมผัสลูกบาสเกตบอลอย่างเต็มฝ่ามือแบบนี้เลยจะใช้บริเวณนิ้วเท่านั้นอ่ะจะเป็นบริเวณนิ้วเท่านั้นอ่ะการจับก็ให้ประคองไว้ด้านข้างลูกบาสเกตบอลแบบนี้นะครับ เตรียมพร้อมแบบเท้านำเท้าตามนะครับขาที่ถนัดไว้ด้านหลังนะครับเท้าที่ถนัดไว้ด้านหลังแบบนี้ อ่ะพร้อมสายตามองกับผู้ส่งของเรานะครับมองกับผู้ส่งของเราให้เราเล็งไปที่บริเวณหน้าอกของผู้รับนะครับของผู้รับหนึ่งพร้อมแล้วต่อไปสองให้ก้าวขาด้านหลังไปด้านหน้าพร้อมกับเหยียดแขนตึง
Okay. Okay.
อ่าเหยียดแขนตึงออกแบบนี้ให้นิ้วโป้งกดลงจะลักษณะช้างช้างอยู่ไหน <laughs> ลองดูนะครับหนึ่งเตรียมพร้อมสองส่งบอล อ่าแบบนี้สามให้ก้าวขาด้านหลังมาด้านหน้าแล้วก็เป็นการยืนเตรียมพร้อมนะครับแบบนี้
Okay.
อ่ายืนเตรียมพร้อมพร้อมได้ลูกต่อไปต่อไปก็เป็นทักษะการส่งลูกแบบสองมือกระดอนพื้นนะอ่าสองมือกระดอนพื้นเริ่มเหมือนเดิมยืนลักษณะเท้านำเท้าตามเป็นท่าเตรียมพร้อมนะหนึ่งยืนท่าเตรียมพร้อมแบบนี้มือทั้งสองข้างถือลูกบอลไว้ลักษณะเดิมเลยเหมือนเดิมเหมือนกับการส่งลูกสองมือระดับอกนะครับเหมือนเดิมเลย
Okay.
อ่าพร้อมขั้นที่สองเป็นการส่งเหมือนกันแต่ให้เปลี่ยนองศาแขนจากที่เราเล็งไปที่บริเวณหน้าอกเนี่ยให้เราเล็งมาที่บริเวณพื้นนะครับให้ลูกเนี่ยกระดอนพื้นแล้วเด้งไปบริเวณหน้าอกของผู้รับของเรานะซึ่งมีสูตรอยู่ว่าเราต้องเล็งไปประมาณสองส่วนสามของระยะทางที่ที่ต่างกันนะสมมติว่าเรายืนห่างกันสามเมตรใช่ไหมห่างกันสามเมตรก็เล็งไปที่สองเมตรอ่าสองเมตรที่ห่างจากเราเนี่ยให้กระดอนพื้นตรงนั้นแล้วก็ลูกเนี่ยจะเด้งไปบริเวณหน้าอกของผู้รับของเราเลยนะครับแบบนี้อ่าสองลองดูสองก็เริ่มจากเหมือนกันก้าวขามาแล้วก็ออกแรงดันลูกบาสเกตบอลนะครับลงไปด้านล่างแบบนี้
Okay. Okay.
อ่าแล้วก็หักข้อมือลงเหมือนเดิมหักข้อมือลงให้นิ้วโป้งชี้ลงล่างเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เล็งไปด้านล่างแบบนี้ลองดูหนึ่งยืนเตรียมพร้อมสองทับเข้าไป อ่าสามให้ก้าวขาด้านหลังมายืนเตรียมพร้อมเล่นลูกต่อไปเหมือนเดิมนะครับแบบนี้ โอเคต่อไปก็จะเป็นทักษะการส่งลูกบาสเกตบอลนะครับอ่าสองมือเหนือศีรษะแบบนี้สองมือเหนือศีรษะจะมีขั้นตอนยังไงอ่ะหนึ่งเริ่มเลยเป็นการยืนลักษณะเท้านำเท้าตามเป็นการยืนเตรียมพร้อมเหมือนเดิมนะครับแต่ให้เปลี่ยนตำแหน่งลูกบอลจากหน้าอกใช่ไหมให้ขึ้นมาบริเวณเหนือศีรษะประมาณอ่าประมาณหนึ่งถึงสองฟุตนะฮะประมาณนี้หนึ่งถึงสองฟุตให้เหนือศีรษะ
Okay.
งอแขนอ่ามือสองข้างจับลักษณะเดิมเหมือนเดิมเป็นการใช้นิ้วอ่ามาสัมผัสกับลูกบาสเกตบอลแบบนี้ในการปฏิบัติก็ให้เราก้าวขา ด้านหลังมาด้านหน้าพร้อมกับการออกแรงเหวี่ยงลูกบาสเกตบอลให้ลูกเนี่ย ในลักษณะพุ่งไปหาบริเวณศีรษะของผู้รับของเราอ่าไม่ใช่แบบโยนแล้วย้อยไม่เอานะครับขอให้บอลเนี่ยเป็นลักษณะพุ่งลงเพื่อประสิทธิภาพในการรับส่งลูกบาสเกตบอลด้วยนะครับ อ่าลองดูนะอ่าหนึ่งยืนเตรียมพร้อมสองส่งบอลไป
Okay.
แบบนี้เป็นการหักข้อมือลงเห็นไหมเป็นการหักข้อมือลง หักข้อมือลงให้บอลเนี่ยไปตกบริเวณศีรษะของผู้รับของเรานะครับแล้วก็ก้าวขาซ้ายเพื่อรักษา balance เหมือนเดิมเป็นจังหวะที่สาม
โอเค ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการรับลูกบาสเกตบอลแล้วนะครับ อ่า ก็เริ่มจากการยืนท่าเตรียมพร้อมเลยในท่าของการรับลูกสองมือระดับอกนะครับ ก็ยืนในลักษณะเท้านำเท้าตามแบบนี้ แขนทั้งสองข้างยื่นไว้ด้านหน้าเลยนะครับ ให้ตรงกับลูกบอลทิศทางของเราแล้วก็สายตามองตรงไปยังผู้ส่งบอลนะครับ สอง รับบอลและบอลมาปุ๊บให้เราจับบอลแล้วก็เอาบอลนะครับเคลื่อนเข้ามาบริเวณหน้าอกของเราเคลื่อนเข้ามาเป็นการผ่อนแรงแล้วก็ก้าวขาที่อยู่ด้านหน้ามาไว้ด้านหลังนะครับ
ต่อไปเป็นการรับลูกสองมือกระดอนพื้นแล้วนะครับ อ่า ก็จะมีการยืนท่าเตรียมพร้อมที่เหมือนกับการรับลูกสองมือระดับอกเลยนะ แต่แตกต่างกันแค่ทิศทางของลูกนะครับ จากเดิมที่ลูกจะพุ่งเข้ามาด้านหน้าของเราใช่ไหม ตอนนี้จะเปลี่ยนจากด้านหน้ามาเป็นด้านล่างและด้านล่างพื้นนะครับ ที่ผู้ส่งเนี่ยจะกระดอนพื้นมาให้เราด้านล่าง เราก็แค่ยื่นมือหรือว่าแขนของเรานะครับ กดต่ำลงไปด้านล่างประมาณ สี่สิบห้า องศา แล้วก็รับลูกบอลมาเคลื่อนเข้าหาอกเราเหมือนเดิมนะครับ
สุดท้ายนะครับเป็นการรับบอลสองมือเหนือศีรษะ ก็เริ่มจาก หนึ่ง การยืนเตรียมพร้อม ยืนในลักษณะเท้านำเท้าตาม
Okay.
แขนหรือว่ามือทั้งสองข้างนะครับ ยื่นไปด้านหน้าเยื้องไปด้านบนนิดนึง เพื่อจะรับบอลที่มาจากผู้ส่งนะครับ
สอง เป็นการรับบอลนะครับ อ่า เมื่อบอลพุ่งเข้ามาหาเราแล้ว เราก็
ใช้มือทั้งสองข้างจับเหวี่ยงไปด้านหลังพร้อมกับก้าวเท้าที่อยู่ด้านหน้านะครับ
บอล
ไปด้านหลังเช่นกัน เป็นการผ่อนแรงนะครับในส่วนนี้
Okay.
อ่าโอเคก็จบไปแล้วสำหรับการรับส่งลูกบาสเกตบอลนะครับสองมือระดับอกสองมือกระดอนพื้นแล้วก็สองมือเหนือศีรษะก็หวังว่านักเรียนเนี่ยจะได้ไปเรียนรู้กันฝึกบ่อยๆหาคู่ตัวเองหรือก็หากับกำแพงก็ได้นะครับใช้กำแพงเป็นเขาเรียกเป็นคู่ซ้อมของเราก็ได้ถ้าเราอยู่ที่บ้านตอนนี้ไม่มีเพื่อนก็ทำแบบนี้ไปก่อนนะครับก็ฝึกซ้อมกันไว้ไปเจอกันในสนามนะครับเด็กๆบ๊ายบาย
Okay.
I come and go like a rah rah round. They don't want the to be going nah nah nah. I'm coming back with the money in the bag. The rubies in my lap, yeah, I'm running for the cash. I come and go like a round round round. Putting in the work like I'm way beyond.